What can I like to learn English? I learn English every day. I am learning English now. Learning English is fun. I speak English every day. I speak English with my teacher. I speak English with my friend.
เย้ฟาเจียเธอได้สิบอีกแล้ว
โอ
โอ้
เดี๋ยว้เหลือแค่อีกครั้งนี้
ยเพื่อนให้ตลอดเพื่อนใจดี
ฟา เหลือแค่อีกครั้งเดียวก็ได้เล่นเกมแล้ว
อ่ะอีกครั้งเดียวจะเล่นเกมแล้ว
แล้ว
พร้อมไหม
นี่คือ friend นะคือที่แปลว่าเพื่อนนะ
แต่
friends
แต่แต่ทำไมทำไมหนูไม่ได้คิดนี้ก่อนก่อนก่อนที่หนูตอนก่อนที่ฟาเทียจะพูดอ่ะ
มี s ด้วย friends แปลว่าเพื่อนเยอะ
ถึงจะได้แบบคอนเทนต์เยอะอะ
เออ คอนเทนต์เยอะ
เออมีคนนั้นเยอะอ๋อโอเคเข้าใจละ
อืม
ดูเยอะอะ
เออคน
เฮ้ยฟาเทีย <laughs> เออ
เอาสิ เพื่อนเขาเอาจริงแล้ว เร็ว
Okay.
เริ่ม
เริ่ม
I like to learn English. I
ช้าๆ
learn English every day. I am learning English now. Learning English is fun. I speak English every day. I speak English with my teacher. I speak English with my friend.
เย้ฟาเทีย
เอาไปปิว
ฟาเทีย เธอเล่นเกมได้แล้ว
เออ
เออ
นี่ฟาเทียฟาเทียยืนเฉยๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอพูดคนที่ดูวิดีโออยู่นะ
อ่าได้
โอเคได้เลยค่ะ
เพราะว่าหนูจะส่งข้างใน YouTube
อาจจะไม่พูดอาจจะไม่พูด
โอเคเลยค่ะเอาเลยค่ะ
แต่หนูต้องหนูต้องบอกว่าฟาเทียหนูจะถ่ายให้ฟาเทียแล้ว
เออ
แล้วหนูถึงจะจำวันที่ฟาเทียพูดภาษาอังกฤษได้
โอเคได้ได้ได้
โอเคค่ะเอาเลยค่ะหนูพูดเลยค่ะลูกอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เพื่อนฉันชื่อฟาเทียเอาไปหันเอาไปหัน
เอาไปหัน
ฟาเทีย hello หน่อย
Hello.
อ่ะมาแล้วเขาเพิ่งพูดภาษาอังกฤษได้ครั้งแรก
แล้วไงต่อดีคะ
แล้วฉันแล้วฉันเป็นคนสอนฟาเทียโอ้ย
<laughs>
เป็นคนสอนฟาเทียฉันสอนได้ตั้งสองคนได้แล้ว มันคือเด็กๆ
อ๋อ
มันเพื่อนหนูที่หนูสอนได้คือนาว
อืม
ห้องปสองทับสอง
โอเค
เหมือนหนู แล้วฟาเทียที่มันชอบหันตูดเหมือนจริงจัง <laughs> แล้วฟาเทียก็ชอบโอปนกับมันซอย ฟาเทียชอบเต้นเหมือนโอปน มันสอยเน็ตดูดูเขาเต้น เป็นก็หน่อยโอเค
โอปากก็จะใส่ดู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 
และเดี๋ยวเราโชว์เต้นเราเต้นกันมาเดียวพร้อมเต้นกันเต้นด้วยกัน
เอาแล้ว
โอเปิลก็มันสอย เออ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 
เอาไม่ได้
เออเออปิดปิด bye bye นะจะไฟไฟ bye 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 ปิดกล้องให้หน่อย
บายบาย